ตอนนี้ก็ลำต้นแข็งแรงดีแล้วนะครับกำลังไล่เจริญเติบโต อันนี้เริ่มหมดปุ๋ยแล้วนะครับ วิธีการดูว่าทุเรียนหมดปุ๋ยดูยังไงเนี่ยดูที่สีใบครับ สีใบจะซีดเส้นใบก็จะเหลืองนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นต้นละ200หรือ150นะครับ มาปลูกที่แรก อันนี้ต้องค่อยๆเลี้ยงนะครับ ไม้เล็กแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจรดน้ำมากก็อาจจะแฉะไปนะ แล้วก็การปลูกทุเรียนนะครับ ใครจะเลือกที่ปลูกก็แนะนำนะครับ ท่านควรจะตรวจสอบดินสักนิดนึงนะครับ ว่าค่า pH ดินของเราได้ไหม ประมาณ 5 5.5 6 6.5 อันนี้โอเค สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ อันนี้ก็พามาชมนะครับ ทุเรียนที่ปลูกบนโคกนะครับ แบบปลูกให้แค่ดูตัวอย่างนะครับ โคกก็คือดินที่เรามากองทิ้งเฉยๆนะครับ ผม ต้นนี้เป็นต้นทุเรียน3รากนะครับ ที่ต้นละประมาณ 3,000 นะครับ ตอนนี้ปลูกมาได้7 เดือนนะครับ ความสูงก็3 เมตรนะครับ ความอ้วนต้นก็เท่าแขนแล้วครับ ทรงพุ่มทรงอะไรก็โอเคนะครับ ตรงนี้การปลูกนะครับ ก็ใช้สายรดน้ำนะครับ เด็กก็ลากสายรดวันนี้เมื่อเช้ารดน้อยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้รดใหม่ เพราะว่าเมื่อเช้าเปลี่ยนคนมารดน้ำนะครับ เด็กพัก ต้นนี้จะได้เงาจากร่มกล้วยนะครับบังตอนแรกนะครับ ที่เราดูกันแรกๆเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ กล้วยนะครับ จะบังแสงทุเรียนมากนะครับทำให้ยอดไม่แตก ตอนนี้ผมตัดใบกล้วยไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับพอเขาได้รับแสงได้ปุ๋ยได้น้ำนะครับ ทุเรียนก็แตกยอดดีพอแตกยอดดีแล้วทำยังไงปลูกแตกยอดดีแล้วก็ต้องรักษายอดรักษาใบนะครับ โดยการฉีดยาป้องกันเพลี้ยหนอนแล้วก็แมลงต่างๆนะครับ ผมก็ได้ทุเรียนที่เป็นแบบนี้นะครับ ใครที่ปลูกไม่เป็นนะครับ มันทำไม่ยากนะครับ ดินเราไม่ดีแล้วก็ปรุงดินก่อนนะครับทำเป็นโคก การเป็นโคกแบบนี้ท่านลดน้ำได้เยอะ อย่างต้นเนี้ยลดจริงๆเขากินน้ำวันละ50 80 หรือ100 ลิตร ขึ้นอยู่กับความชื้นในแต่ละพื้นที่ อย่างของผมเนี่ยต้องวันละ50 80 หรือ100นะครับ โดยประมาณนี้ ถึงจะลดมากกว่านี้เกินก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าโคกของเรา slope ไปหมด แต่การทำโคกสูงและ slope มากข้อเสียก็คืออุ้มน้ำไม่อยู่เก็บปุ๋ยไม่อยู่จะต้องเปิดสปริงเกอร์นานหน่อยนะครับ น้ำถึงจะซึมลงล่าง ถ้าไม่งั้นทุเรียนก็ขาดน้ำก็จะเกิดใบไหม้ใบเหลืองได้นะครับผม ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นเล็กนะครับ เสริมรากนะครับ ตอนนี้ก็ลำต้นแข็งแรงดีแล้วนะครับกำลังไล่เจริญเติบโต อันนี้เริ่มหมดปุ๋ยแล้วนะครับ วิธีการดูว่าทุเรียนหมดปุ๋ยดูยังไงเนี่ยดูที่สีใบครับ สีใบจะซีดเส้นใบก็จะเหลืองนะครับ แบบนี้ต้องให้ปุ๋ยแล้วนะครับ เนี่ยจะแตกใบได้นะครับ แตกใบอ่อนได้เพราะน้ำครับเพราะมีปุ๋ยเหลือแต่ว่าเหลือไม่มาก ถ้าเราใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับเขาก็จะแตกยอดได้ไวขึ้น และใบก็จะเขียวขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากชมนะครับว่าใส่ปุ๋ยกี่วันแล้วใบเขียวนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาทำคลิปให้นะครับ ว่าใส่ปุ๋ยวันที่เท่าไหร่ใบถึงเขียว แล้วจะเขียวจริงไหมใส่ทำยังไงบ้างนะครับ ผม ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นธรรมดานะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นต้นที่เลี้ยงมาอย่างสมบูรณ์เลยนะครับไซส์นี้เป็นไซส์ถุงเบอร์12เบอร์14นะครับอันนี้ก็สมบูรณ์มากเลยนะครับจากตอนนั้นที่ยอดถูกเพี้ย กินถูกเพี้ยทำลายนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยเขาก็จะมีเชื้อราร่วมด้วยเห็นไหมครับถึงเราจะเลี้ยงมาสมบูรณ์แต่บางทีบางจังหวะนะครับใบเขาอ่อนแอ เนี่ยครับ อันนี้ก็ใช้สารพวกไดฟิโคนาโซลบวกออกซิสโตบินนะครับฉีดพ่นนะครับผม หรือว่าไดเมโทมอฟก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเราลดน้ำด้วยสายเห็นไหมครับท่านผู้ชมรากลอยครับเนี่ย รากลอยอย่างนี้ไม่ดีนะครับอย่างนี้ต้องเอาดินมาเติมนะครับ แบบบ่อยนะครับเพราะว่า คนรดมันหลายคนนะครับหน้าร้านเวียนกันมารดนะครับเปลี่ยนกัน อันนี้ก็เป็นต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นต้นตอเดียวเหมือนกันครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นต้นละ200หรือ150นะครับมาปลูกที่แรก อันนี้ต้องค่อยๆเลี้ยงนะครับไม้เล็กแบบนี้นะครับถ้าใครไม่เข้าใจรดน้ำมากก็อาจจะแฉะไปนะครับอันนี้ก็ลดวันอยู่ประมาณ 50-60 ลิตรครับที่เขาโตไวแบบนี้เพราะว่าในยอดที่เขาแตกแต่ละชุดแต่ละครั้งเนี่ยเรารักษายอดเขาไว้ได้หมดมันก็เลยดูว่าโตไวนะครับแต่การที่เขาโตไวเนี่ยบางครั้งเนี่ยอันนี้ก็มีไรแดงรบกวนนะครับเนี่ยที่กินไปรอบก่อนมีเชื้อราบ้างนะครับนี่ครับเพราะว่าในแต่ละรอบของทุกครั้งบางทีเราก็ฉีดยาไม่ได้ทั่วถึงนะครับ ราดูยังไงเนี่ยครับดูลักษณะราเห็นไหม ช่องก้านใบนะครับ เป็นไรแดงกินก่อนนะครับแล้วก็จะมีเชื้อราเข้าตามหลังนะครับ สิ่งที่ต้องระวังเลยตอนเนี้ยสำหรับทุเรียนใบแบบนี้นะครับหน้านี้นะเพี้ยไฟเพี้ยไก่แจ้เพี้ยจักจั่นแต่หน้านี้เพี้ยไก่แจ้ที่บ้านผมไม่ค่อยมีนะครับไม่ใช่หน้าฝนน้อยครับแต่เพี้ยจักจั่นกับเพี้ยไฟนี่เยอะมากยาที่ผมใช้ก็ใช้ยาพื้นๆนะครับก็ใช้โอเมโทเอตกับไทอามีท็อกแซมมีอะบาเมกตินด้วยนะครับก็สลับกันไปนะครับผม ยาลาผมก็ใช้แค่เฮกซาโคนาโซลนะครับกับไดฟีโคนาโซลนะครับ บวกออกซิสโตบินในขวดเดียวกันนะครับผมส่วนทางดินนี่ไม่ค่อยได้ใส่นะครับยาลาเพราะว่าโคนผมลอยหมดนะครับโคนรากลอยหมดโดนแดดโดนอะไรความชื้นต่ำนะครับ ส่วนบริเวณด้านนอกครับเมื่อก่อนก็คุมใบตองคุมอะไรไว้นะครับท่านก็คงเคยเห็นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยพอฉีดยาฉีดน้ำไปอะไรไปไม่ได้มีการควบคุม ก็ได้ประมาณนี้ครับผม
พี่นัทคะคิดว่าต้นแรกนี่เขาจะแซงต้นสองได้ไหมคะ
ต้นแรกจะแซงต้นสองได้ไหมไม่ได้ครับ ดูจากไหนเพราะว่าไม่ได้ก็คือลำต้นใช่ไหมครับลำต้นเขาเล็กกว่าถึงเขาจะแตกยอดได้ดีกว่าแต่ตัวเนี้ยเขาอ้วนเขาใหญ่เขาอวบครับเขาไปได้ไวกว่า
ค่ะ แมลงจะชอบเลยใช่ไหมคะถ้ากำลังแตกยอดแบบนี้
ใช่ครับอยากเร่งใบหนีแมลงให้แก่ไว้นะครับทางดินนะครับก็ใส่พวก ยิบซ้ำนะครับหว่านยิบซ้ำนะครับต้นละครึ่งโลก็ได้ครับแล้วก็ฉีดพ่นทางด้านบนด้วยแมกนีเซียมนะครับกับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับจะทำให้ใบใหญ่ใบหนาแล้วก็แก่ไวครับผมประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วท่านลองย้อนไปดูได้ว่าเราปลูกต้นแค่ไหนครับและในระหว่างทางเราทำอะไรมา ถ้าท่านไม่อยากมาเรียนรู้ท่านก็ดูจากคลิปได้เลยแต่ถ้าท่านมาหาเราเราให้ท่านเดินมาดูได้เลยนะครับว่าเราปลูกแบบไหนยังไงเนี่ยดินก็ไม่ใช่ดีนะครับเนี่ยดินคือของเราก็เนี่ยครับดินหินดินก้นบ่อที่เราเอามาทำถมนะครับแต่ว่าดินด้านบนนี้คือดินผสมของเราเองนะครับที่เป็นดินลูกรังที่เราทำจำหน่ายนะครับถุงละ60 บาทนะครับ1ต้นก็ใช้ประมาณ 3-5 ถุงนะครับถ้าเราไปปลูกทีแรกผสมกับดินของท่านนะครับผมก็ไม่ได้ใช้เยอะครับหลักๆเลยนะครับ ถ้าไม่อยากให้มัน ตายนะครับ1ปลูกเป็นโคกขึ้นมานะครับไม่ต้องสูงมากลดน้ำแล้วน้ำต้องระบายออกได้ดีแต่ต้องลดมากหน่อยครับผม2การใส่ปุ๋ยอย่าใส่ลงไปที่โคนโดยตรงให้ใส่ในบริเวณทรงพุ่มแล้วก็ใส่ให้พอดีอย่าใส่มากเกินนะครับปุ๋ยแต่ละชนิดก็ใช้ความปริมาณมากน้อยต่างกันนะครับอินทรีย์เคมีก็ใช้มากหน่อยเคมีก็ใช้น้อยหน่อยนะครับแต่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ใช้ได้เยอะหน่อยนะครับผมก็การใส่ก็เน้นหว่านให้ทั่วนะครับหว่านให้กว้าง เน้นว่าให้ปุ๋ยลงไปอยู่ในดินก่อนแล้วให้รากไปกินไม่เน้นการไปกระจุกไว้ที่โคนต้นเยอะๆนะครับอันนี้ก็ไม่ดี การลดน้ำนะครับถ้าอยากให้มีความชุ่มชื้นทุเรียนไม่เครียดนะครับก็ควรจะคุมหญ้าคุมฟางนะครับบางๆบริเวณรอบทรงพุ่มหรือกว้างกว่านั้นก็ได้เว้นตรงโคนไว้สักหนึ่งคืบไม่ต้องคุมนะครับ พอดินไม่ร้อนรากเขาได้ความชื้นสม่ำเสมอเย็นตลอดเขาก็แตกได้ดีแต่ถ้ากลางวันร้อนกลางคืนเย็นเดี๋ยวร้อนอีกแล้วเนี่ยเขาสลับกันไปมาทุเรียน จะมีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีรวมทั้งอาจจะมีใบไหม้ด้วย แล้วก็การปลูกทุเรียนนะครับใครจะเลือกที่ปลูกก็แนะนำนะครับ ท่านควรจะตรวจสอบดินสักนิดนึงนะครับว่าค่า pH ดินของเราได้ไหม ประมาณ 5 5.5 6 6.5 อันนี้โอเค แต่ถ้าค่า pH ของเราต่ำมากนะครับ3เนี่ย4เนี่ย เราจะไปปลูกทุเรียนให้มันงามเนี่ยโอกาส เป็นไปได้ยาก แล้วก็ส่วนมากจะไม่ประสบความสำเร็จกันครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นดินไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับ อยากปลูกทุเรียนก็ต้อง ดูเช็คดูคุณภาพดินนิดนึงนะครับหรือวิธีการเช็คถ้าท่านไม่มีเครื่องมือก็ขี่ไปในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงสวนท่านเลย5 โล 10 โล 3 โลนะครับ3 กิโล ให้ดูแถวนั้นว่าเขามีปลูกแล้วงามไหมถ้าของเขาปลูกงามของเราก็ต้องงามได้ครับมันเป็นวิธีการเช็คที่ไม่ยาก ครับใครอยากได้ต้นพันธุ์ทุเรียนไปปลูกนะครับ หรืออยากได้วิธีการก็มาชมได้ที่สวนเลยนะครับ สวนพลอยสุวรรณพันธุ์ไม้นะครับอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เบอร์โทรของผมก็ 0917938000 ครับ อีกเบอร์ก็ 0863833061 ครับ สวนก็เปิดทุกวันนะครับหยุดวันที่1วันหนึ่งนะครับ ใครสนใจต้นพันธุ์นะครับ ก็โทรมาสั่งได้นะครับ มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยถึงหลักพันเลยนะครับ หรือเจ้าใหญ่ๆหลักหมื่น2 ปีเป็นลูกเลยปีครึ่งออกดอกก็มีนะครับ ยินดีให้คำแนะนำกับทุกๆท่านนะครับ มีปัญหาตรงไหนก็ถ่ายรูปส่งไลน์มาดูได้ แต่ให้ข้อมูลด้วยนะครับ ว่าปลูกมานานเท่าไหร่ในแต่ละวัน ทำอะไรไปบ้าง หรือท่านปลูกไปแล้ว3 วันมาลดน้ำที5 วันมาลดน้ำที ก็บอกเราด้วยรดน้ำด้วยหัวสปริงเกอร์แบบไหน เปิดนานเท่าไหร่ ทุกอย่างมีผลหมดนะครับ ไม่ใช่ว่ามีหัวสปริงเกอร์อย่างเดียวเปิดครึ่งชั่วโมง แต่ไม่เคยดูเลยว่าน้ำมันไปตกตรงไหน แล้วก็ตกปริมาณที่ราก ทุเรียนต้องการเพียงพอหรือเปล่านะครับผมครับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ